สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาดักหนูนะครับ พอดีผม เห็นหนูมันอยู่เลาะขอบสระนะครับผม ขอบสระอยู่ใกล้ๆใกล้ๆแบบบ้านนี่นะครับผม นี่ครับผมวันนี้สิใส่กรง กรงสองสองกรงนะครับ ผมใส่เป็นปลาเข็ง ปลาเข็งหน่อยนะครับผมนี่ หั่น หั่นเครื่องนะครับปลาเข็งเนี่ย เป็นเหยื่อ เดี๋ยวจะเอาใส่ ปล่อยหมองมันขวด เห็นหมองมันขวดแลนเขาแลนออกอยู่ครับ เบิ่งกันครับว่าหนู สิเข่าบ่อแล้วก็สิตัวหน่อยตัวใหญ่ซ้ำใดนะครับผม เพราะว่าเหมือนเขา จัดเลาะนี่เลยครับผม เลาะหน้าหิมบ้านเลย เพราะว่า น้ำสระมันเริ่มแห้งแล้วบัดที่นี้มันมีหนูมาอยู่ หนูมาขวดอยู่นะ ผมก็เลยใส่ตัวนี้ลองเบิ่ง กงกงสองกงปกติสิเอาไว้ดักหนูน้ำน้ำเหล่าน้ำบานนะครับผม เอามันนี้มาเอา ดักหนูเลาะสระลองเบิ่งว่ามันสิมีโตป่ะ มันสิเขามากินเหยื่อเขาบ่นะพี่น้องเนาะ ไปครับผมไปดักหนูไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ครับผม เดี๋ยวชิว่างวันนี้หลังหนึ่งครับ นี่ครับผมวางไว้ประมาณนี้ จะออกมาจากปล่อง อืมนะ มันขวดพี่น้อยบ่ มัน มันขวด นะ แท็กซี่ตัวหน่อยตัวใหญ่นะครับ เบิ่งกันครับ เลย ครับผม วางไว้ประมาณนี้ รอเบิ่งผลงานกันครับ พี่น้องปลายังไง สามตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ปลายังวะ เห็นตะหลัง โอ้ พูดนะ นี่ครับ สามตัวคู่กันเลย พี่น้องไปเอาปลาสามตัวนะขึ้นมาก่อน ยังอยู่ปะ เหี้ยกันเอาเหี้ย เหี้ยพันกันไปทั่วได้เหี้ยขาดไปละ เอาลองมึงครับ นี่ครับผม เบิ่มเทิมเลยปลา มีสอง <laughs> เหี้ยวานโบ เหี้ยวานโบแตกกอกระดุมเสือพี่น้องโบออกเลยนี่ นะ โอ้โห โอ้โห อุ้ย นี่เขาสอง เดี๋ยวเดี๋ยว เอาสองตัว เออ ปล่อยเลยพี่น้อง ไป ไปลูก ไป ไปเลย วันนี้วันนี้ นี่เดี๋ยวติดมันไป ไปแล้วป่ะ เอ้า วันนี้ก็มา ไปเอาอีกตัวกันครับ เดี๋ยวมันจะตาย ตัวใหญ่มัน ตายแดดไว้เด้ โอ้ นี่ครับผม ตัวนึง ยังไง ไอ้ไส้ รุ่นเดียวกันเบิดเลยครับพี่น้องเดี๋ยวปล่อยกัน อันนี้เป็นปลา ปลานวลจันทร์ ปลานวลจันทร์นะพี่น้อง จันทร์ไป สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม ไปไปเบิง ไอ้ กรงเหล็กนะที่เขาใส่ไว้ เลาะขางหัวหิมสระนะครับพี่น้องเห็นมันขวดอยู่ ขวดแบบว่าเป็นเป็นขุยอยู่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมใส่ไปสองหลังกรงเหล็ก ไปเบิ่งกันครับว่าสิ มีหนูเข้ามาบ่ ไปครับ แอบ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  คือบ่ไข่ล่ะคือบ่ไข่ โอ้ย หลังนี้เข่าแล้วครับ นี่นี่นี่ เข้ามาหนึ่งตัวครับ นี่ รุ่นลูกตัวนี้ โอ้โหนะ หลังนี้เข้า เข้า สองหลังเข้าไปเลยครับ รุ่นลูกมัน เรียบร้อยครับสองหลังเลย ผมจะบ่เอาเด้พี่น้องมันผมว่ามัน มันยังน้อยอยู่นะผมจะปล่อยมัน ไปไป ไป มันบ่แม่นตัวใหญ่ ไปไป ปล่อย เห็นไปใหญ่ซะก่อน นี่นะครับผมหมายเฮาเลาะข้างสระ กะ เป็น หนูรุ่นลูกนะครับผมมันบ่ใหญ่ปานใดผมก็เลยบ่เอานะครับผม ปล่อยมันให้มันใหญ่ซะก่อน ให้มันได้แพร่น้ำครับผม กะนี่แหละครับผม กินเนี่ยปล่อยเนี่ยนะครับผม ครับผมกรงเหล็กสองหลังที่ใส่ไว้เข่าทั้งสองเลยนะพี่น้องแต่ว่าหนูมันบ่ตัวใหญ่ผมก็เลยบ่เอานะครับปล่อยให้มันได้ ใหญ่ ได้ ขยายพันธุ์ <laughs> กะว่าสิเอาแม่มัน ตัวใหญ่มันบ่เข่านะครับผมเข่าตัวน้อยก่อนกะฮะ บ่เป็นหยังนะครับผมกะเพราะว่ามันทันได้ใหญ่ก็ถือโอกาสว่าให้มัน ปล่อยให้มันไปใหญ่ก่อน น้อยหลายเฮาก็บ่เอา กินแน่ปล่อยแน่นะครับผมตาม สไตล์หากินแบบบ้านๆเชิงอนุรักษ์เฮา ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ